การพัฒนาและการเลือกเครื่องบินขับไล่ประจำกองทัพอากาศถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับความมั่นคงของประเทศ วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินรบที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบเจ็ด ซึ่งหลายคนสงสัยว่าเครื่องบินรุ่นนี้เหมาะสมกับประเทศไทยหรือไม่ ทั้งในแง่ของสมรรถนะและราคาที่ต้องจ่ายไป การรีวิวครั้งนี้จะเจาะลึกทั้งด้านเทคนิค ความสามารถในการรบการบำรุงรักษาตลอดจนมุมมองด้านงบประมาณว่าคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า ก่อนอื่นต้องบอกว่า เอฟ สิบเจ็ด หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเต็มว่า เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder นั้นเป็นผลผลิตการร่วมมือกันระหว่างประเทศปากีสถานกับจีน จุดเด่นของมันคือการออกแบบให้มีประสิทธิภาพเพียงพอสำหรับการรบสมัยใหม่ แต่ยังคงมีต้นทุนการผลิตและการบำรุงรักษาที่ไม่สูงเกินไปเหมือนเครื่องบินตะวันตกอย่าง เอฟ สิบหก หรือ Eurofighter Typhoon สำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด การเลือกใช้ เอฟ สิบเจ็ด จึงกลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามอง เมื่อมองในแง่ของสมรรถนะ เอฟ สิบเจ็ด ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่เบารุ่นที่ สี่ ซึ่งได้รับการออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราวแมท หนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเครื่องยนต์ที่ใช้คือ อาร์ ดี เก้าสิบสาม ซึ่งมีรากฐานมาจากเครื่องยนต์รัสเซีย อาร์ ดี สามสิบสาม ที่ถูกพัฒนาต่อยอดมาแม้จะไม่ใช่เครื่องยนต์ที่ทันสมัยที่สุดในโลก แต่ก็เพียงพอสำหรับพานกิจการรบพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินหรือการลาดตระเวน ระบบเรดาร์ของ เอฟ สิบเจ็ด ในรุ่นใหม่ๆ อย่าง Block ไอ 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 นั้นถือว่าพัฒนาไปมากมีการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลและหลายเป้าหมายพร้อมกัน นอกจากนี้ยังรองรับการใช้อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ทำให้เพิ่มศักยภาพในการรบทางอากาศได้ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ สี่จุดห้า ของตะวันตก ในแง่อาวุธเครื่องบิน เอฟ สิบเจ็ด สามารถบรรทุกอาวุธได้หลายชนิดตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศระยะสั้น พี แอล ห้า ไปจนถึงมิสไซล์ระยะกลาง เอส ดี สิบ ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งของ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ของสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส และอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นได้ ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถทำหน้าที่ทั้งการคุ้มกันน่านฟ้าและการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินได้พร้อมกัน เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินที่ประเทศไทยใช้งานอยู่ในปัจจุบัน เช่น แจ๊ส สามสิบเก้า กริเปนจากสวีเดนแน่นอนว่ากริเปนมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าแต่ก็มีราคาที่สูงมากทั้งในด้านการจัดหาและการบำรุงรักษา ในขณะที่ เอฟ สิบเจ็ด มีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่ามากราคาต่อเครื่องโดยประมาณอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับกริเปนที่มีราคาราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องนี่ยังไม่รวมถึงค่าบำรุงรักษาที่ เอฟ สิบเจ็ด ใช้งบน้อยกว่าทำให้หลายประเทศที่มีงบประมาณไม่มากนักเลือกพิจารณา เอฟ สิบเจ็ด เป็นตัวเลือกหลัก สิ่งที่น่าสนใจคือปากีสถานเองได้ใช้งาน เอฟ สิบเจ็ด มาหลายปีและมีประสบการณ์จริงในการรบ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าเครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติภารกิจได้จริงในสถานการณ์จริง โดยเฉพาะในการเผชิญหน้ากับเครื่องบินอินเดีย แม้จะไม่ได้เหนือกว่าในทุกด้าน แต่ก็ไม่ได้ด้อยกว่าจนไม่สามารถต่อสู้ได้ ถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้หลายประเทศให้ความสนใจ แต่ก็ต้องยอมรับว่า เอฟ สิบเจ็ด มีข้อจำกัดอยู่เช่นกันหนึ่งคือมันไม่ใช่เครื่องบินล่องหนหรือ Stealth Fighter ทำให้การรบกับคู่ต่อสู้ที่มีเทคโนโลยีสูงกว่า เช่น เอฟ สามสิบห้า หรือแม้แต่ เอฟ สิบห้า ที่ทันสมัยจะเป็นเรื่องที่ยากอีกทั้งเครื่องยนต์ อาร์ ดี เก้าสิบสาม นั้นถูกวิจารณ์ว่าอาจมีอายุการใช้งานไม่ยาวนานเท่าเครื่องยนต์ตะวันตก และการบำรุงรักษาก็อาจซับซ้อนในบางจุด ถ้าพูดถึงมุมมองด้านประเทศไทยการเลือกเครื่องบินใหม่เข้าสู่กองทัพอากาศจำเป็นต้องพิจารณาหลายด้าน ไม่ใช่เพียงแค่สมรรถนะการรบแต่ยังรวมถึงงบประมาณที่สามารถจ่ายได้ ความร่วมมือระหว่างประเทศผู้ขายกับไทย ตลอดจนการถ่ายทอดเทคโนโลยี หากประเทศไทยเลือก เอฟ สิบเจ็ด จะทำให้สามารถจัดหาเครื่องบินได้จำนวนมากในงบประมาณที่จำกัด แต่ก็อาจต้องแลกมากับข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีที่ล้าหลังกว่าคู่แข่งในภูมิภาค อีกสิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงคือการสนับสนุนด้านชิ้นส่วนอะไหล่และการฝึกนักบิน ประเทศไทยมีประสบการณ์กับเครื่องบินตะวันตกมานาน หากเปลี่ยนมาใช้ระบบที่มีพื้นฐานจากจีนหรือปากีสถาน อาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวและฝึกบุคลากรใหม่ทั้งหมด ซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องนำมาคิดด้วย โดยรวมแล้ว เอฟ สิบเจ็ด ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่คุ้มค่าหากมองจากแง่ราคาต่อสมรรถนะ มันอาจจะไม่ใช่เครื่องบินที่ดีที่สุดในโลก แต่ก็เป็นเครื่องบินที่ทำให้หลายประเทศ สามารถมีขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศได้ โดยไม่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลสำหรับประเทศไทย หากมีการพิจารณาอย่างรอบด้านทั้งข้อดี และข้อจำกัดเครื่องบิน รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างจริงจัง สุดท้ายนี้ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การเลือกเครื่องบินที่ดีที่สุดในเชิงเทคนิคเท่านั้น แต่ต้องเลือกเครื่องบินที่เหมาะสมที่สุดกับงบประมาณ โครงสร้างกองทัพ และยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยด้วย และนี่คือเหตุผลที่ทำให้การพูดถึง เอฟ สิบเจ็ด ในวันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ เพราะมันอาจกลายเป็นคำตอบที่สมดุลระหว่างราคา และประสิทธิภาพสำหรับกองทัพอากาศไทย